กับ
ลองถามดู
นางงามที่กำลังเป็นกระแสอย่างตอนนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อื
อ้าวอยากให้เป็นอย่างนั้น
ม นายกอุปนายกฟุตบอลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ในเอ่อก็ก็บอกอยู่ในวงวงการฟุตบอลอะไรก็ได้
อุปนายกสมาคมฟุตบอลไทย วงการฟุตบอลเป็นผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลจะเชื่อมกับนางงามที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้ยังไงที่จะได้
เอออย่างเงี้ยมันต้องตำแหน่ง อืม
จะได้กว้างขึ้นเนาะ
พร้อมแล้วบอกนะ เฮ้ยสกอต
หลุยส์สกอตที่ไหนซายสกอต
อืม
เมื่อวานไปเจอทรายค่ะ
อ๋อหลุยส์สกอต อ๋อ
เมื่อวานไปเจอทรายทรายใส่ชุดแต่งงาน ทางใต้ โอเค
ครับ
พร้อมนะ อยากให้ท่านพูดถึงงานวันนี้นิดนึงว่ามาเจอสาวงามทั้ง ยี่สิบ คนที่มาออดิชั่นแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับ Miss Earth ศุลการักษ์
ครับก็งานนี้ก็ถือเป็นงานแรกนะครับในการที่ทางมูลนิธิศุลการักษ์และเพื่อนเนี่ย มีโอกาสได้มาเป็นแม่งานในการจัดงานนะครับ แต่ก็โดยผ่านกองประกวด Miss Earth เนี่ยซึ่งซึ่ง มีประสบการณ์ในการประกวดนางงามมายาวนานอยู่แล้วนะครับ ซึ่งงานนี้เนี่ยตามที่ผมให้สัมภาษณ์ไปว่า เป็นการประกวดนางงามที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เพิ่มเสียงนิด
นะครับผมผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันมัน มันเป็นสิ่งที่ทางเราทำงานช่วยเหลือสังคมมามายาวนานนะครับ และการประกวดลักษณะนี้เนี่ยไม่ได้มองเรื่องของธุรกิจ เต็มตัวนะฮะเป็นเรื่องของการที่ ได้นางงามที่มีความรู้ความสามารถมาแล้วก็มา ช่วยกันดูแลสังคม รณรงค์ต่างๆเนี่ยซึ่ง ซึ่งคิดว่าเป็นการประกวดของ Miss Earth เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี กับเวทีประกวดในระดับ พื้นที่หรือระดับประเทศหรือระดับต่างประเทศเนี่ยก็ก็ก็คิดว่ามีประโยชน์มากครับ
อืมบอกว่าท่านอยู่ในแวดวงของฟุตบอลนะคะก้าวข้ามมาสู่วงการนางงามแล้วสามารถจะเชื่อมโยงอะไรยังไงกันได้บ้างคะ
จริงๆทุกทุกวงการเนี่ยสามารถที่จะ ช่วยเหลือนะครับ ในเรื่องเรื่องสังคมอะไรต่างๆได้อยู่แล้วนะครับ อย่างวงการฟุตบอล มันก็จะมีอาชีพฟุตบอลที่ที่หลากหลายนะครับในการที่จะช่วย ช่วยเหลือนะครับ บุคคลหรือว่า หรือว่าทางครอบครัวทางต่างๆได้ก็เช่นเดียววงการนางงามเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่ ที่จะเป็นการต่อยอดในการช่วยเหลือบุคลากรเรื่องสังคมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย นะครับเป็นการต่อต้านสิ่งที่ไม่ดีด้วยนะครับ ผมคิดว่าทั้งสองวงการเนี่ยจริงๆมาเชื่อมได้ นะครับในการที่จะ มาต่อยอดทำงานประโยชน์เพื่อสังคม ซึ่งซึ่งเราก็เน้นเรื่องเรื่องสังคมกันมาต่อเนื่องนะครับ ก็ก็ไม่ได้ ยากต่อการที่จะมาเชื่อมต่อเลยนะครับ เพียงแต่เอานำจุดแข็งของแต่ละวงการเนี่ย มาดำเนินการ ผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ นะครับ ในแง่ของสังคมประเทศชาติอะไรต่างๆ หรือว่ามวลมนุษย์ ทั่วโลกได้นะครับ ซึ่ง ทั้งสองวงการเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ เป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว ในระดับประเทศระดับโลก ก็มีก็ครับ
อันนี้มองไว้หรือยังคะว่าจะเอามาทำอะไรในภายภาคหน้าทั้งฟุตบอลแล้วก็นางงาม
อืมแต่ที่เห็นเห็นไวๆก็คือวันที่ สิบแปด เนี่ยนะครับที่คุยกับดรน้องไว้ว่า จะเชิญนักฟุตบอลนะครับมามาเล่น ฟุตบอลกับเหล่าเหล่านางงาม ในเวที Miss Earth นี่นะฮะเพราะว่า ก็จะทำให้ให้เอ่อน้องๆเนี่ยที่เป็นอยู่ในในการเก็บตัวในค่ายเนี่ย มีมีเอ่อ relax ด้วย นะครับแล้วก็มีโอกาสได้เล่น เล่นฟุตบอลนะครับซึ่งเป็นกีฬาระดับโลกเนี่ย นะครับทางทางผมก็จะเตรียมโค้ชที่มี license ด้วยนะวันนั้นจะมา license บี เอ อะไรต่างๆเนี่ย มาช่วยสอนน้องๆก่อน นะครับ แล้วก็จะเล่นกันส่วนเรื่องที่จะมีแต้มต่ออย่างไรก็เดี๋ยวดรน้องก็กำหนดอีกที
ค่ะ
คือนางงามก็ต้องแข็งแรงด้วยใช่ไหมคะ
ครับต้องควบคู่กัน
ค่ะพี่น้องอะคะวันนี้เป็นไงบ้างเห็นสาวงามแล้วก็มองถึงภาพรวมของ Miss Earth Thailand ไว้ยังไงบ้างในปีนี้สำหรับการที่แบบเรามีเอ่อ Miss Earth องค์กรเข้ามา
มีความสุขมากๆเลยนะคะขอบพระคุณองค์กร
ครับครับครับ
Miss Earth องค์กรแรก หลายคนบอกว่า Miss Earth จะโตไปยังไงนะคะ ก็ก็ต้องอยู่ที่องค์กรนี้แหละค่ะ ที่จะผลักดันให้พวกเราเข้าไปอยู่ในคำว่า Down to Earth ตามที่เราพูดไป หลังจากที่เราทำ Mission for the Earth หรือพันธกิจเพื่อโลกเนี่ย Save the Earth มาตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา แต่เราจะโตยังไงทุกหย่อมย่าจะรู้จัก Miss Earth Thailand ได้ยังไง คนไทยจะรู้จักแล้วก็ผลักดันร่วมไปในวัตถุประสงค์หลักของ Miss Earth Thailand ได้ยังไง ก็ต้องเริ่มจาก Miss Earth องค์กรค่ะ ซึ่งวันนี้ Miss Earth องค์กรคือ Miss Earth ศุลการักษ์เนี่ยค่ะ ท่านก็เป็นทั้งผู้นำฝ่ายชายนะ พูดตรงๆ เพราะว่า King of Sport ก็คือฟุตบอลนะคะ แล้วคน ที่เป็นสุภาพบุรุษอะมักจะมาเชียร์ฟุตบอลกันอย่างมากเลย แล้วเราก็อยู่ในโลกที่ world class มาก แล้ววันนี้ท่านก็มา plug in กับทาง Miss Earth Thailand นะคะ Miss Earth ศุลการักษ์ก็จะได้มีเทคนิควิธีนะคะ ที่จะรักตัวเองแล้วก็พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ไปร่วมกัน เพราะตอนนี้วัยรุ่นเรานะคะ ใช้เวลาว่างที่ไม่เกิดประโยชน์เลย ติดจอมาก บางทีมิจฉาชีพก็เรื่องนึงนะคะ แต่ที่เรากระโดดเข้าไปในการพนันออนไลน์เนี่ย มันเป็นความที่เราใช้เวลาว่างไม่เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็หลงหลงไปในเรื่องแบบการพนันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าการกีฬาแล้วก็ Miss Earth สามารถที่จะร่วมไปในการแก้ปัญหา เบื้องต้นตรงนี้ได้ และยังมีเรื่องของเอ่อสุขอนามัยนะคะ ตอนนี้วัยรุ่นไทยเราไม่ค่อยรับรู้ แล้วก็ความร้ายแรงของ เอช ไอ วี นะคะ หรือโรคเอดส์เลย ตอนนี้เป็นติดอันดับต้นๆนะคะของเอเชีย แล้วมันเป็นปัญหาระดับแห่งการดำรงชีวิตเลยอะ คือมันเสียหายทั้งชีวิต หรือมันเสียชีวิตได้เลยนะคะ แล้วครอบครัวก็จะต้องเอ่อพินพังไปด้วยกับเรื่องที่ไม่เรียนรู้ไม่ไม่ป้องกันนะคะ แล้วก็อีกเรื่องที่อยากจะฝากคือเรื่องยาเสพติดค่ะ เราก็ต้ององค์กรสังคมด้านสังคมของเราทั้ง
อืม
Miss Earth ศุลการักษ์และเพื่อน รวมทั้ง Miss Earth Thailand แล้วก็หลายๆคนต้องตระหนักแล้วก็รู้ว่าลูกหลานเรากำลังอยู่ใน เอ่อวงล้อมของภยันอันตรายนะคะ ถ้าเราร่วมมือกันได้ในระดับจุลภาค แล้วก็ไปถึงมหภาค เราเชื่อว่าโลกเราจะสวยขึ้นได้อย่างแน่นอน แล้วก็ยังอยู่คู่กับเยาวชนคนไทยไปตลอดกาล แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าปัญหาต่างๆที่ใหญ่หลวงเนี่ยจะคุกคามเด็กของเรานะคะ แล้วก็คนไทยของเราค่ะ อย่างชนิดตั้งตัวไม่ติดกันเลยทีเดียวค่ะ
อย่างน้องโซดาคะ ปีที่แล้วอยู่บนเวทีเนาะ
อืม
ปีนี้มาเป็นกรรมการเป็นไงบ้างคะเราเห็นน้อง
คือแบบมันมันทำให้โซดากลับไปแบบคิดในมุมนั้นปีที่แล้วว่าแบบโอ้นั่นคือหนูเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ดรน้องสะแบบพาหนูมาเป็นกรรมการ เพราะว่ามันจะทำให้หนูรู้ว่าคนไหนที่สามารถเป็น Miss Earth ได้ที่จะมาช่วยโลกเราได้ที่จะมาเป็นกระบอกเสียงได้ เพราะฉะนั้นโซดาแบบดีใจมากที่มาเป็นกรรมการ แล้วก็ดีใจที่จะมีการตัดสินในคนที่จะเป็น Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
เราจะ train อะไรน้องๆบ้างคะปีนี้
สำหรับโซดานะคะโซดาคิดว่าไม่ได้เป็นแบบสายเดินขนาดนั้นก็เลยคิดว่าจะเป็นสายพูดหรือว่าสาย confidence เพราะว่าโซดาก็เคยแบบเวลาอยู่บนเวทีจะรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบคำมันจะไม่ออกมาแล้วก็แบบกลัวว่าจะตายไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะโซดาก็เลยคิดว่าถ้าจะเป็นพี่เลี้ยงในกองนะคะก็จะเป็นแบบ confidence booster แล้วก็เอากำลังใจให้น้องน้องๆปีนี้ว่าเราจะพูดให้มันแบบให้คนมาฟังได้ยังไงอะไรแบบเนี้ย
วันนี้เห็นสาวงาม Miss Earth เอ่อศุลการักษ์แล้วเป็นไงคิดว่าจะชิงมงได้ไหม Miss Earth Thailand
คือเลือกยากมากเลยอะค่ะ เพราะว่าแบบทุกคนมีความสามารถไม่เหมือนกัน
อืม สามารถอืม
ทุกคนสวย ทุกคนเก่ง แล้วก็แบบกรรมการปีนี้คือแบบต้องแบบคิดยากมากว่าคนไหนจะได้มงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
และในมุมมองเราเอ่อ Miss Earth ศุลการักษ์ต้องเป็นแบบไหนคะ ต้อง represent อะไร
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เขาต้องเป็นคนที่รักโลกแล้วก็คือไม่ไม่ต้องทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้น แต่ว่าต้องทำอะไรที่มัน ที่มันไปเป็นเล็กๆก่อน แล้วก็สามารถที่จะเติบโตไปได้ตลอดไป เพราะว่าโซดามองเห็นว่าอันเนี้ยแหละค่ะมันคือ อะไรที่จะสามารถทำให้มันมีความเปลี่ยนแปลงจริงๆ
อืม รบกวนถามท่านนิดนึงว่าอะไรคือแรงจูงใจให้กระโดดมาอยู่ในวงของนางงาม
ครับ ก็จริงๆก็ได้รับการชวนจากนายกอนันต์นะสื่อข่าวเนี่ยแล้วก็ มาดูลักษณะของคอนเซปต์ของการจัดงานเนี่ย มันก็โดนใจทางคณะกรรมการของมูลนิธิอยู่แล้ว นะครับเราไม่ได้ไปมองเรื่องของเชิงเอ่อ เอ่อธุรกิจจ๋าเลยนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเราก็จะสามารถหาสปอนเซอร์ได้ง่ายขึ้นนะ นะครับเราก็สามารถเอาเงินเหล่านี้เนี่ยมาช่วยสังคมได้ มาทำกิจกรรมของมูลนิธิได้ หาได้ง่ายกว่า
ค่ะ
เพราะว่าสมัยนี้การที่เราไปจัดก๊อปอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ขายไม่ง่ายเหมือนกัน นะครับอย่างจัดก๊อปเนี่ยอาจจะก๊วนหนึ่งสี่หมื่นห้าหมื่น นะครับ ก็ก็ก็ขายขายยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าอย่างนี้ก็เป็นลักษณะของการมีส่วนร่วมนะครับ เช่นตัวอย่างว่าเออเออใครจะเป็นกรรมการตัดสินก็อาจจะสนับสนุนห้าหมื่นอะไรประมาณนี้ ซึ่งทางมูลนิธิก็ไม่ได้คิดเงินที่ที่มากเพียงแต่ว่าเราอยากให้ทุกภาคส่วนเนี่ยมาร่วมกันคล้ายๆเป็น ทั้งเงินบริจาคนะครับ แล้วเงินตัวนี้เนี่ยก็พูดชัดว่ามาใช้ในกิจกรรมของมูลนิธิ แล้วก็กิจกรรมสาธารณประโยชน์ครับ
ธงของ Miss Earth ศุลการักษ์คืออะไรคะ
ใครนะครับ
ธง
ธงก็ผมคิดว่าหนึ่งหนึ่งคือผมผมก็มาจากนักเรียนศูนย์การักษ์ของศุลกากรเนี่ยอย่างน้อยก็ได้เขาเรียกอะไรนะก็เหมือนโปรโมท ตรงนี้เหมือนกันนะ แล้วที่สำคัญก็ผมคิดว่าเรา น่าจะมีรายได้มาช่วย สาธารณประโยชน์ได้เยอะพอสมควรนะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นปีแรก นะครับก็ต้องวางแผนปีต่อๆไปอย่างไรก็คุยกับดรน้องว่า ถ้าประสบความสำเร็จก็คงต้องจัดต่อเนื่อง เพื่อจะสร้างโอกาสให้กับน้องๆนะครับทั่วประเทศไทยเนี่ย ใช้เวทีนี้ในการที่จะเข้ามาสมัครเพราะการสมัครเราก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ เราก็คิดว่าตรงนี้ก็น่าจะเปิดเป็นเวทีให้กับ ให้กับ น้องๆนะครับที่สนใจในเรื่องของ เอ่อเวที นางงาม นะครับซึ่งซึ่งอันนี้เราก็มีประสบการณ์จาก Miss Earth เนี่ย แล้วเราก็สามารถเราสามารถมีจะกระจาย ข้อมูลต่างๆในเรื่องของการรับสมัครต่อไปก็อาจจะ ไปถึงขนาดที่ว่าด่านศุลกากร ในต่างจังหวัดเนี่ยส่งตัวแทนไปหาน้องๆที่อาจจะมีรายได้น้อยนะครับ แต่ว่ามีความสนใจทางด้านนี้เนี่ยอาจจะ นำเข้ามาสมัครเพื่อที่จะสร้างมูลค่าในตัวของเขาเนี่ย นะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วย ครอบครัวเขาต่อไปได้นะครับ
แสดงว่าปีหน้าและปีถัดๆไปก็จะอยู่เคียงคู่กับ Miss Earth Thailand ใช่ไหมคะ
ก็ก็คงตัดสินใจได้ครับตัดสินใจได้เพราะดูแล้วก็จริงๆก็ การการลงทุนหรืออะไรต่างๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้มากเหมือนเหมือนก่อนที่ผมจะเข้ามาก็คิดโอ้โหมันต้องลงทุนเยอะแยะ อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งไม่ไม่ถึงขนาดนั้น นะครับก็ช่วยกัน นะครับคือเราก็ช่วยทาง Miss Earth ด้วยนะครับว่าเพราะ Miss Earth เนี่ยเขาก็ต้องมีการที่ต้องดูแลน้องๆที่ ที่อะไรนะที่ที่ได้รางวัลแล้วนะครับหรือก็ต้องไปดูแลสังคมเหมือนกันผมดูนะบางทีมันก็ต้องมี มีมีหน่วยงานหรือองค์กรมาช่วยสนับสนุนนะ นะครับ
โอเค สุดท้ายพี่น้องอยากจะฝากอะไรถึง
ค่ะ
Miss Earth ศุลการักษ์ไทม์ไลน์หลังจากนี้แล้วก็ Miss Earth Thailand ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุญาตฝากขอบคุณมากนะคะ ที่ทางองค์กร Miss Earth ศุลการักษ์ท่านได้ เอ่อ วิเคราะห์แล้วแหละกว่าจะจับมือกันได้หรือ เอ็ม โอ ยู กันได้ว่าเรามีส่วนเสียด่างพร้อยหรือว่ามีอะไรที่มันดูไม่ ไม่เหมาะสมหรือเปล่าก็คงไม่มีผ่านตรงนั้นมาแล้ว แล้วเราก็ยังมีจุดหลักเด่นชัดในเรื่องของการดูแลสังคมเยาวชนแล้วก็ ศักยภาพสตรีนะคะ ทีนี้วันนี้ก็ถ้าอยากจะให้เป็นความจริงเป็นรูปธรรมมากขึ้น แล้วก็เป็นไวขึ้น แล้วก็ช่วยเหลือโลกได้เร็วขึ้นนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาสมัครเป็น Miss Earth องค์กรนะคะ ทุกๆองค์กรเลยค่ะ อย่างที่ท่านบอกว่าศุลกากรเองก็มีบทบาทในการคัดเลือกของที่เข้ามาในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ ด้านภาษีอะไรต่างๆ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็ขอฝากภาครัฐว่าบางทีขยะเราก็มา มาปนเปื้อนในรูปแบบของการนำเข้าอะไรต่างๆ นี้ถ้าวันนี้ทางทางศุลการักษ์เองเข้าใจถึงคำว่าสิ่งแวดล้อมทรัพยากรเอ่อมากขึ้นไปอีกก็กฎหมายก็จะเริ่มออกมาชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขณะเดียวกันทางเอ่อองค์กรต่างๆที่ก็ใส่ใจในปัญหาสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว ทำอยู่ทุกวันเนี้ย ทำจริงๆจังๆอยู่ทุกวัน แต่ก็ทำโดยฝ่ายบุคคลบ้าง ทำโดย เอช อาร์ บ้าง ไม่ได้ทำเป็นระดับไวรัลหรือว่า ทำแต่เฉพาะโต๊ะทำงานของท่านอย่างเดียวอย่างเงี้ย ก็อยากให้ท่านกระจายความร่วมมือค่ะ เข้ามาอยู่ในคำว่า Miss Earth องค์กร เพื่อทำให้มันจะนอกเหนือจากโต๊ะทำงานของท่าน นอกเหนือจากเอ่อฝ่ายบุคคลของท่าน หรือองค์กรของท่าน จะเป็นไวรัลในระดับโลก ระดับประเทศ แล้วก็ช่วยลดปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดี เพียงแต่ท่านเข้ามาสมัครเป็น Miss Earth องค์กรกับเรานะคะ แยกจัดก็ได้ร่วมจัดก็ได้ค่ะ เราทำได้ทุกอย่าง เพราะตอนนี้อย่างท่านก็เมตตาแล้วก็ไว้วางใจเอ่อกองประกวด Miss Earth Thailand ว่าให้จัด Miss Earth ศุลการักษ์ให้ท่านหน่อย เราก็ยินดีค่ะ แล้วท่านก็ ให้ความร่วมมือเราในเรื่องของการจัดคัดสรรนะคะ คุณสมบัตินางงามเองนะคะ คัดสรรคุณสมบัติแล้วก็จะดูแลนางงามไปอีก สามร้อยหกสิบห้า วัน ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ทรงคุณค่ามาก เพราะนางงามก็รู้สึกว่าไม่ ไม่ ไม่ถูก lonely นะคะไม่นางงามรู้สึกมียึดสิ่งยึดเหนี่ยว แล้วก็สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามทำเพื่อสังคมมาโดยตลอด และเรื่องของฟุตบอลท่านก็เห็นด้วยว่าผู้หญิงก็เตะฟุตบอลได้นะคะ แล้วก็ผู้หญิงก็สามารถที่จะเรียนรู้เทคนิคในระดับโลกว่ารายได้ของนักฟุตบอลคนหนึ่งเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านเนี่ยทำไมเราจะกระจาย จี ดี พี ตรงนี้ให้กับนางสาวของเรานางสาวเอิร์ธของเราได้เช่นกัน แล้วก็เป็นการกระจายรายได้ แล้วเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งด้วยค่ะ ถ้าผู้หญิงหันมาเตะฟุตบอล ก็ใช้เวลาว่างอันเป็นประโยชน์แล้ว หลีกภัยเรื่องยาเสพติดแล้ว แล้วก็ใช้ ละเลิกในเรื่องอบายมุขต่างๆ แล้วก็ยังได้สุขภาพที่ดี แล้วก็ความสวยงามไปด้วย ก็หวังว่าเยาวชนคนไทยก็จะหันมาใส่ใจด้านกีฬามากขึ้น แล้วก็เยาวชนคนไทยก็จะมีไอดอลที่เป็นทั้งนางงามและเป็นนักฟุตบอลได้ด้วยนะคะก็ฝากท่านด้วยค่ะ
โซดานิดนึง เราเห็นรุ่นน้องที่เพิ่มขยายมากยิ่งขึ้น วันนี้เรารู้สึกไงบ้างที่จะมี ผู้หญิงมาช่วยในเรื่องของรักโลกเพิ่มมากยิ่งขึ้น
โซดามีความคิดสองอย่างนะคะ อย่างแรกคือมันทำให้ชีวิตของกรรมการยากขึ้น <laughs> แล้วก็อันที่สองนะคะคือโซดารู้รู้สึกแบบว่าอบอุ่นหรือว่า ไม่ใช่คำว่าอบอุ่นแต่ว่า happy มากที่ แต่ละปีมันจะมีคนมาสมัครมากขึ้น เพราะว่ามันแปลว่า Miss Earth อาจจะ is working แปลว่า
อืม
เราสามารถ เอ่อไปดึงดูดคนได้มาหันเอ่อมาหันแล้วก็มา care สิ่งแวดล้อมอะค่ะโซดาก็เลยรู้สึกว่า แบบ it's finally working and people are finally listening มันจะมีคนที่ฟังมากขึ้น
ท่านล่ะคะอยากจะฝากอะไรไหมอยากจะมีมิสเตอร์เอิร์ธศุลการักษ์ไหม
สักนิดนึงค่ะ อ่า
เออ
ก็ก็คงต้องดูรอรอดูประเมินงานก่อนนะครับเพราะว่าเราจริงๆก็
ค่ะ
คนชายผู้ชายไม่ค่อยใส่ใจเนาะ
ก็ก็เข้ามาครั้งแรกนะครับ ซึ่งภาพที่ผมเข้ามาแล้วเนี่ย
โอ้ผู้นำมาแล้วผู้ตามมาแน่นอน
เราเราก็หมายความว่าเราได้เห็นภาพของเอ่อ เอ่อมิสเอิร์ธเนี่ย เขามีมาตรฐานอย่างไร ไม่ได้เป็นแนวคิดที่เราที่เป็นข่าวนะฮะเต็มไปด้วยธุรกิจ หรือว่าผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ย เราก็ก็ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะโอเคทุกวงการมันก็มีลักษณะนี้แหละไม่ได้ว่าดีหรือหรือไม่ดีต่างๆเนี่ยแต่ว่าได้สัมผัส มิสเอิร์ธแล้วเนี่ยเราคิดว่า มันน่าจะต่อยอด ช่วยเหลือสังคมได้เยอะนะฮะ ก็ก็เห็นก็ก็ก็คงต้องประเมินดูก่อนว่าจะยังไงแต่เราก็มีแผนนะเพราะว่าบอกตัวน้องว่า เราก็จะมีแผนน่าจะไปตามต่างจังหวัดอยู่เหมือนกัน ก็ถ้าถ้าไปได้เนี่ยจริงๆ การประกวดก็ว่าไปนะเราสามารถที่จะสร้างเวทีให้น้องๆเนี่ยมีโอกาสมากขึ้น แล้วเรายังสามารถไปส่งเสริมการท่องเที่ยว นะครับส่งเสริมรายกระจายรายได้สู่ชุมชนต่างๆเนี่ยพี่ว่าเวทีนี้น่าจะทำได้อยู่ ครับ
ท่านท่านเป็นนายกสมาคมชาวเพชรบุรีค่ะ ท่านว่าจะมีมิสเอิร์ธเพชรบุรีต่อ
เออ
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวเก็บ insert
ค่ะ ขอขอบคุณท่านนะคะ
ครับ
insert.